เวลาเขาไปถ่ายมิวสิกนางเอกนะฮะ
ครับ
พอเขากลับมาแม่มาม่าคนนี้สเปคเลย
หลายคนไหมคุณแม่มิวสิกเพลงไหน
ฮะเอาเสร็จแล้วพอรุ่งขึ้นสองสามวันไปถ่ายอีก
ครับ
มาเอ๊ะสเปคอีกแล้ว ทำไม
คุณนี่กว้างมากๆเลยนะ
ทำไม ถ่ายกี่คนก็สเปคทุกคนเลยเราก็
ไม่เราพูดเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยเห็นแม่เหงาๆไม่มีอะไรครับแล้วเอ้ยแม่เอ้ย
ไม่ต้องแก้ตัวขนาดนั้นก็ได้ธรรมชาติธรรมชาติใสๆดิ
ก็เลยว่าเอ๊ะทำไมสเปคทุกคนเลยถ่ายกี่เพลงก็สเปค
เอางี้ดีกว่าตอนนี้เรานึกหน้าไม่ออกว่าสเปคคนไหนหน้าตาเป็นยังไงบ้าง
ชมค่ะว่าหน้าตาเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวให้คุณพ่อช่วยเลือกดูด้วยนะคะคุณพ่อ
อันนี้เพลงอะไร
อันนี้เพลงอะไรคะ
คนใจอ่อนครับ
น้องอะไรคนนี้
น้องกิฟน้องกิฟ
น้องกิฟค่ะคุณพ่อ
ครับ
ทำไม
คนนี้
อันนี้ลิช่าหนึ่งนาทีฮะ
หนึ่งนาทีคนนี้ก็สเปคใช่ไหมคุณแม่ ต่อมา
สรุปแล้วสเปคหมด
คนนี้ คนนี้คือใครคะ
ใครฮะ
โดนัทครับ
ทำไมคนนี้หัวเราะมากกว่า
ชอบไหมคะคุณพ่อคนนี้
มันชอบหมดทุกคน